สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมนะครับจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนขนาดตัวอักษรใน iPhone นะครับ บางคนอาจจะชอบตัวอักษรที่มันใหญ่ขึ้นอ่านง่ายๆนะครับ เห็นเมสเซจใน ไลน์ แบบตัวชัดๆนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะ มีวิธีการยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่หน้า Home ครับผม ก็อันนี้เป็นหน้า Home ของผมนะครับ ให้เรามองหารูปฟันเฟืองครับ หรือว่าตั้งค่านะ บางคนอาจจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ รูปฟันเฟืองนะ ไปที่ตั้งค่าครับ โอเค เข้าไปเลย โอเคครับ ในหน้าตั้งค่านะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ ขั้นตอนก็คือ เลื่อนไปนะครับ หาคำว่าจอภาพและความสว่างนะครับ กดเข้าไป ตรงนี้ โอเค ในเมนูจอภาพและความสว่างนะครับ ให้เราเลื่อนเข้ามา หาคำว่าขนาดข้อความนะ อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค คลิกเข้าไป ก็จะเจอหน้าตาปรับขนาดข้อความแบบนี้ครับ ข้อความด้านบนคือขนาดข้อความปัจจุบันนะครับ ที่ iPhone เราแสดงอยู่นะครับ อ่า โดยแอปที่มันรองรับการปรับขนาดข้อความเนี่ย ก็จะแสดงข้อความตามนี้นะครับ เท่านี้ เช่นแอปอะไรบ้าง ก็เช่นพวกแอป ไลน์ แอป อ่า Message ต่างๆ Facebook อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแสดงเท่านี้นะครับ รวมถึงระบบของ iPhone ด้วยนะ ก็จะแสดงขนาดเท่านี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ใหญ่ขึ้นทำไง ก็เลื่อนสเกลด้านล่างครับ เห็นไหม สเกลด้านล่างนะครับ เลื่อนทางขวานะ ก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับ นี่ อันนี้คือใหญ่สุดนะครับ เท่านี้นะ ข้อความก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขนาดข้อความจะเปลี่ยนไปตามข้างบนนะ อ่ะ ลองปรับดูได้ครับที่สเกลด้านล่างนะ อยากให้เล็กลงก็จะแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือขนาดมาตรฐานนะ ตรงกลาง อ่ะ ถ้าอยากให้ใหญ่สุดทำไง เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค สมมติเราเอาที่เท่านี้นะครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับไปนะครับ โอเค นี่ครับ ข้อความเมนูต่างๆ จะใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะ โอเค ไปดูที่หน้าโฮม อ่า ชื่อแอป เอ่ย อะไรเอ่ยนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะ ดูตามปฏิทินก็ได้นะครับ แบบนี้ ข้อความใน ไลน์ ล่ะ เป็นยังไง ไปที่ ไลน์ โอเค ใน ไลน์ ก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ขนาดต่างๆ ขนาดข้อความชื่อใน ไลน์ อะไรเงี้ย ใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนขนาดข้อความใน iPhone นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำตามกันดูได้นะครับ โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามมาตอบ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ